สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับช่องตามใจไรเดอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะขนาดเล็กนะครับ เป็นโต๊ะพับนะครับของ DoD นะครับ รุ่น Stealth X mini นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะที่พับได้นะครับ แล้วก็สามารถเป็นถังขยะได้ด้วย แล้วก็เป็นที่เก็บของได้ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของสเปคกันนิดนึงนะครับ โต๊ะเมื่อกางแล้วนะครับ จะมีขนาด 44.5 คูณ 36.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูง 36 เซนติเมตร ขนาดจัดเก็บ 50 เซนคูณ 22 คูณ 8 นะครับ น้ำหนัก 1.3 กิโลกรัมนะครับ ตัวโต๊ะนี้สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 30 กิโลกรัมนะครับ วัสดุโครงสร้างจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวผ้าจะเป็นโพลีเอสเตอร์ 600D นะครับ เคลือบ PVC กันน้ำ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ข้างในก็จะมีโครงโต๊ะนะครับ อันนี้ คานสำหรับถุงผ้านะครับสำหรับกระเป๋าเก็บของ แล้วก็ตัวแผ่นโต๊ะ ตัวถุงผ้าเนี่ยนะครับ มียี่ห้อ DoD อันนี้เป็นข้างใน อันนี้จะเป็นผ้าเคลือบกันน้ำนะครับ 600D แล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ 2 อัน ตัวตะขอนะครับ ตะขออันนี้ 6 อัน ตะขอตรงนี้เอาไว้เกี่ยวถุงขยะนะครับ จะเกี่ยวตรงนี้ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่น วิธีการประกอบกางตัวโครงโต๊ะตรงนี้ออกครับ แล้วก็ใส่ตัวคานเข้าไป แล้วค่อยเอาคานอีกชุดหนึ่งสอดกับถุงผ้า แล้วก็ใส่เข้ากับโครง จากนั้นก็ใส่ตัวแผ่นโต๊ะเข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลย ก็เริ่มจากตัวโครงโต๊ะตัวนี้ก่อนนะครับ กางออกมา ด้านบนจะเป็นที่มีช่องอย่างเงี้ยครับ ส่วนด้านล่างก็คือพื้นเรียบๆอย่างนี้ ตัวด้านบนนะครับ จะมีหมุดเอาไว้ล็อกกับตัวคานนะครับ ตรงนี้หมุดตรงนี้จะมีทั้ง4ด้านเลยนะครับเรากางไว้ก่อน ต่อไปเป็นตัวคานนะครับ คานจะมี2แบบนะครับ แบบที่มีรูตรงนี้กับแบบที่ไม่มีรูนะครับ แบบที่ไม่มีรูเนี่ยจะสวมกับถุงผ้านะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวที่มีรูก่อนนะครับ 2 อันนี้สวมเข้าไปนะครับ มันจะมีด้านที่มันลึกกว่ากับด้านที่มันตื้น ใส่ตัวรูตรงนี้ครับ เข้าไปให้ตรงกับตัวหมุดตรงนี้ครับ กดให้ล็อกนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน นี่ครับ กดให้ล็อกมันก็จะแนบสนิท แนบสนิทกับข้างล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่อีกคานหนึ่งนะครับ โอเคครับ ใส่คานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปถุงผ้าตรงนี้นะครับ ก็เอาคานอีก2ตัวนะครับที่เหลือ ที่ถุงผ้าจะมีรูนะครับ สอดเข้าไป สอดทั้งสองด้านนะครับ สอดคานเข้าไปแล้วนะครับ ก็ กดลงไป ให้ตรงร่องนะครับ ทั้งสองด้าน จะได้โต๊ะหน้าตาแบบนี้ ต่อไปตะขอตรงนี้นะครับ เอาไว้แขวนถุงขยะนะครับ แขวนกับหูหิ้ว ก็ มันจะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ 3ช่อง ฝั่งละ3ช่องนะครับ 1 2 3 อันนี้ก็ 1 2 3 อันนี้ก็กด อันนี้ก็สมมติอันนี้เป็น ถุงขยะนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถใส่ ขยะได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นแผ่นโต๊ะนะครับ แผ่นโต๊ะจะมี ตัวล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้ 2แผ่นนะครับ ก็ เอาตัวล็อกนะครับ ใส่เข้าไป ล็อกเข้าไปกับตัวคานตรงนี้ ตัวโต๊ะนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ขยะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลนะครับ ก็โต๊ะเล็กแต่แข็งแรงมาก ด้านข้างตรงนี้จะใส่ของเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาของเรามาวางดู โอเคครับ เรียบร้อยครับ สวยงามนะครับ ข้างล่างตรงนี้ เราถังขยะออก สามารถเก็บของได้นะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ 1,900 บาทนะครับ หาซื้อได้ เป็นถังขยะได้ด้วย แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดง่ายนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ